ข่าวลือลั่นในโลกฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุกชนะระยอง FC ในเกมเปิดตัวของโค้ชหน้าใหม่ และยังคงรักษาตำแหน่งจ่าฝูงในลีกไทยลีกหนึ่งเอาไว้ได้อย่างมั่นคง แต่คำถามสำคัญคือการเปลี่ยนแปลงนี้จะนำทัพบุรีรัมย์ไปสู่ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ต่อไปหรือไม่ ลองติดตามรายละเอียด และความเคลื่อนไหวในบทความนี้กันเลย สำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มสนใจฟุตบอลไทยลีกไทยลีกหนึ่งคือลีกสูงสุดของประเทศไทย ที่รวบรวมทีมฟุตบอลชั้นนำต่างๆ มาแข่งขันกันอย่างดุเดือด โดยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดถือเป็นหนึ่งในทีมยักษ์ใหญ่ที่มักครองตำแหน่งได้บ่อยครั้งเกมนี้ถือเป็นความท้าทายครั้งใหม่สำหรับโค้ชใหม่ ที่อาจนำกลยุทธ์ใหม่ๆ มาใช้เพื่อรักษามาตรฐานความสำเร็จของทีม เช่นการปรับระบบการเล่น หรือการพัฒนาแนวรุกที่แข็งแกร่งขึ้น ซึ่งอาจเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับทีมอื่นๆ ที่กำลังมองหาวิธีทางในการปรับปรุงตัวเอง แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้าม ผลการแข่งขันในเกมเปิดตัวของโค้ชใหม่ มักสะท้อนถึงความพร้อมของทีมในฤดูกาลใหม่ แต่บางครั้งก็เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น และนี่แหละคือส่วนที่อาจสร้างความขัดแย้ง บางแฟนบอลอาจโต้แย้งว่าการเปลี่ยนโค้ชในช่วงกลางฤดูกาลเป็นการตัดสินใจที่เสี่ยงเกินไป เพราะอาจทำให้ทีมเสียความต่อเนื่องในระบบการเล่นเดิมแต่ในทางกลับกันมันอาจเป็นโอกาสในการนำความสดใหม่ และแรงบันดาลใจใหม่ๆ เข้ามาซึ่งอาจนำไปสู่การเด้งกลับมาชนะอย่างยิ่งใหญ่ เหมือนกับที่บางทีมในฟุตบอลโลกทำได้คุณคิดอย่างไรกับ เรื่องนี้การปรับทีมครั้งนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนที่ดีหรือเป็นความเสี่ยงที่ไม่จำเป็น แบ่งปันความเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่าง เพื่อให้เราได้แลกเปลี่ยนกันนะ เพื่อให้คุณเข้าถึงข่าวสารฟุตบอลได้อย่างครบถ้วน และง่ายดายไทยรัฐออนไลน์ได้จัดเตรียมส่วนต่างๆ ไว้อย่างครบครัน โดยมีไทยรัฐออนไลน์ https://www.thairath.co.th/home เป็นหน้าหลักรวมถึงไทยรัฐมันนี่ https://www.thairath.co.th/money สำหรับข่าวเศรษฐกิจ ไทยรัฐช้อปปิ้ง https://www.thairath.co.th/shopping สำหรับการช้อปปิ้ง ไทยรัฐ plus https://plus.thairath.co.th/ สำหรับคอนเทนต์พิเศษ ไทยรัฐทีวี https://www.thairath.co.th/tv สำหรับวิดีโอสดและมิเรอร์ https://meathailand.com/ สำหรับไลฟ์สไตล์ที่ทันสมัย ในหมวดกีฬาคุณสามารถคลิกเข้าไปที่หน้าแรกกีฬา https://www.thairath.co.th/sport/ เพื่อเริ่มต้นสำหรับฟุตบอลต่างประเทศ มีฟุตบอลต่างประเทศ https://www.thairath.co.th/sport/eurofootball ซึ่งแบ่งย่อยเป็นพรีเมียร์ลีก https://www.thairath.co.th/sport/eurofootball/premier League ที่เป็นลีกสูงสุดของอังกฤษ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก https://www.thairath.co.th/sport/eurofootball/uefa สำหรับการแข่งขันระดับทวีปยุโรป บุนเดสลีกา https://www.thairath.co.th/sport/eurofootball/bundesliga ลีกเยอรมัน กันโชเอ CR https://www.thairath.co.th/sport/eurofootball/Serie A ลีกอิตาลี ลาลิกา https://www.thairath.co.th/sport/eurofootball/la Liga ลีกสเปน เจลีก https://www.thairath.co.th/sport/eurofootball/j League ลีกญี่ปุ่น และลีกอื่นๆ https://www.thairath.co.th/sport/eurofootball/the League สำหรับลีกอื่นๆ รวมถึงตารางคะแนน https://www.thairath.co.th/sport/footballscore เพื่อตรวจสอบอันดับ โปรแกรมผลการแข่งขัน https://www.thairath.co.th/sport/footballprogram สำหรับตารางเวลา และดาวซัลโว https://www.thairath.co.th/sport/topscorer เพื่อดูผู้ทำประตูสูงสุด สำหรับฟุตบอลไทยมีฟุตบอลไทย https://www.thairath.co.th/sport/thaifootball ซึ่งครอบคลุมฟุตบอลทีมชาติไทย https://www.thairath.co.th/sport/thaifootball/เชงสุกไทยลีก https://www.thairath.co.th/sport/thaifootball/thaipremierleague ที่เป็นลีกหลักของเรา ฟุตซอลไทย https://www.thairath.co.th/sport/thaifootball/ฟุตซอลไทย สำหรับฟุตซอล คาราบาโอ 7 เอไซคัพ https://www.thairath.co.th/sport/carabao-7-a-side-cup การแข่งขันฟุตบอล 7 คน ตารางคะแนน https://www.thairath.co.th/sport/footballscore รีเทพรีเมียร์ลีกของไทยลีก และโปรแกรมผลการแข่งขัน https://www.thairath.co.th/sport/footballprogram/thaipremierleague เพื่อติดตามตารางการเล่น นอกจากนี้ยังมีคอลัมน์ https://www.thairath.co.th/sport/columnist ให้ได้อ่านความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญเช่นบีบางปะกง https://www.thairath.co.th/sport/columnist/แบงเพคัง และสนามกีฬาแห่งชาติ https://www.thairath.co.th/sport/columnist/thai_stadium สำหรับไฟสปอร์ตมีไฟสปอร์ต https://www.thairath.co.th/sport/fightsport รวมถึงมวยไทย https://www.thairath.co.th/sport/fightsport/มวยไทย และมวยโลก https://www.thairath.co.th/sport/fightsport/boxing ส่วนกีฬาโลกมีกีฬาโลก https://www.thairath.co.th/sport/worldsport ซึ่งครอบคลุมวอลเลย์บอล https://www.thairath.co.th/sport/worldsport/volleyball แบดมินตัน https://www.thairath.co.th/sport/worldsport/badminton มอเตอร์สปอร์ต https://www.thairath.co.th/sport/worldsport/motorsport และกีฬาอื่นๆ https://www.thairath.co.th/sport/worldsport/other เพื่อความบันเทิงมากขึ้นยังมีวิดีโอ https://www.thairath.co.th/sport/video รวมถึงไฮไลท์ https://www.thairath.co.th/sport/video/highlight สำหรับสรุปเกมสำคัญ เรื่องรอบขอบสนาม https://www.thairath.co.th/sport/video/รวนกรอบขอบสนาม เพื่อข่าวสารเบื้องหลัง ไทยรัฐเล่ากีฬา https://www.thairath.co.th/sport/video/ และโอคิเลอร์การเล่าถึงเหตุการณ์กีฬา Sport Daily https://www.thairath.co.th/sport/video/sport_daily รายวัน และเชียร์ไทย ให้กึกก้อง https://www.thairath.co.th/sport/video/ชีไทย เพื่อสนับสนุนทีมชาติ สุดท้ายแกลเลอรี่ https://www.thairath.co.th/sport/gallery สำหรับภาพถ่ายกีฬาชั้นเยี่ยมและอีกครั้งวิดีโอ https://www.thairath.co.th/sport/video พร้อมไฮไลท์ https://www.thairath.co.th/sport/video/highlight เรื่องรอบขอบสนาม https://www.thairath.co.th/sport/video/รวนกรอบขอบสนาม ไทยรัฐเล่ากีฬา https://www.thairath.co.th/sport/ video/ และโอคิเล Sport Daily https://www.thairath.co.th/sport/video/sport_daily และเชียร์ไทย ให้กึกก้อง https://www.thairath.co.th/sport/video/cheater i และนี่คือจุดที่อาจจุดประกายความเห็นต่าง บางคนอาจเห็นว่าการโฟกัสที่ฟุตบอลไทยมากเกินไปในขณะที่ฟุตบอลโลกกำลังร้อนแรงแต่คนอื่นๆ อาจโต้แย้งว่าการสนับสนุนลีกท้องถิ่นเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อพัฒนาวงการกีฬาของเราคุณเห็นด้วยหรือไม่ ความสำเร็จของบุรีรัมย์ในครั้งนี้จะกระตุ้นทีมอื่นๆ ให้ปรับตัวหรือไม่ มาบอกเราว่าคุณคิดอย่างไรในคอมเมนต์นัดการสนทนากันแบบนี้ช่วยให้เราสนุก และเรียนรู้ไปด้วยกัน